สวัสดีครับวันนี้ก็เราอยู่กับสวนตารงค์สัญจรนะครับ วันนี้ผมพามาดูเล้า หมูนะครับใกล้ๆบ้านนะครับของ เล้าหมูลุงพรนะครับก็ เป็นเล้าหมู แบบหมูพื้นนะครับ ตอนนี้ก็มีหมูหลายไซส์เลยนะครับในคอกนะครับ เดี๋ยวก็ <coughs> มาดูกันนะครับ ว่าลุงพรเนี่ย เลี้ยงหมูแบบไหนแล้วก็ใช้อาหารของอะไรนะครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูนะครับ ที่ลงเลี้ยงแล้วอายุได้1 เดือนนะครับ ขุนไปแล้ว1 เดือนนะครับ ก็ นะครับ โตดีเลยนะครับ นี่นะครับสีสันน่ารักมากเลยนะครับคอกนี้นะครับ <laughs> สีสันค่อนข้างที่จะน่ารักมากเลยนะครับมีลายสีดำด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหมูสามสาย <coughs> หรือเปล่านะครับ อันนี้ใครรู้ก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ มาในใต้คลิปได้เลยนะครับน้องแข็งแรงทุกตัวนะครับ เป็นหมูระบบพื้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อน ลุงพรก็ เลี้ยงแม่พันธุ์เองนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่าลุงพรบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับลุงพรกับป้าคุณ นะครับ อาหารที่ใช้ให้หมูกินนะครับ ก็เป็น SPM นะครับอาหาร SPM นะครับ ของ SPM นะครับลุงพรก็บอกว่า หมูกินอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีนะครับอันนี้ก็เป็นหมูอีกไซส์หนึ่งนะครับ นี่ครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่ก็ลุงพรกับป้าคุณก็กำลัง ล้างคอกนะครับ ล้างวันละ3 เวลานะครับ สำหรับหมูพื้นเนี่ย ก็จะมีช่วงเช้า ช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงบ่ายอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่ครับลุงพรกำลังล้าง คอกหมูอยู่นะครับ สวัสดีครับลุงพร <laughs> นะครับลุงพรนะครับ นี่ก็เป็นหมูอีกไซส์หนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะประมาณลงขุนได้ประมาณ2 เดือนกว่า นะครับ ก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หมูก็มีราคาขยับขึ้นมานะครับ อีกนิดนึงนะครับ วันก่อนเนี่ยผมปล่อยไปก็72นะครับ ตอนนี้ราคาหมูก็ขึ้นมา75ถึง77 บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแยกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคือ หมูก็ปวดขานะครับ ก็เลยแยกออกมานะครับ ทีเนี้ยพอเราแยกออกมาแล้วเนี่ยจะใส่กลับไปมันก็จะกัดกันนะครับ ก็เลย ปล่อยไว้ข้อแยกอย่างนี้เลยนะครับ นะครับนี่ครับลุงพรก็ทำอาชีพเลี้ยงหมูมา หลายสิบปีแล้วนะครับมีอุปกรณ์เนี่ยครบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ซองหมูสำหรับแม่หมูนะครับให้แม่หมูเข้าไปคลอดเนี่ยก็จะเป็นซองหมูแบบนี้นะครับ ซองหมูแบบนี้ นะครับ นี่ครับซองหมูนะครับอันนี้ก็เป็นหมู นะครับรอปล่อยนะครับนี่ตัวโตมากเลยนะครับเนี่ยตัวโต นะเป็น หมูรอปล่อยนะครับก็ รอดูราคา อีกนิดนึงนะครับราคาขยับขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะปล่อย ได้แล้วนะครับนี่ก็เป็นอาหาร อันนี้ SPM 130น่าจะเป็นเบอร์3นะครับ น่าจะเป็นเบอร์3นี่นะครับ รอบก่อนก็ เหมือนกันทุกรายนะครับปล่อยแล้วก็ไม่ค่อย ได้อะไรนะครับแต่ว่า อนาคตเนี่ยก็ คาดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า หมู ที่นำเข้ามาผิดกฎหมายก็มีปริมาณลดลง นะครับ อาบน้ำตัวขาวจั๊วะเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู คอกหลุมหมูพื้นนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ลุงพรเนี่ยก็ปลูก กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านะครับ ไว้ที่สวนยางพารา นะครับสวนยางอ่อน ก็นี่เป็นผลผลิตนะครับปล่อยได้ นะครับก็เป็น กล้วยนะครับก็ เพิ่มโปรตีนให้กับหมูนะครับ ช่วยลดต้นทุนอาหารอีกทางหนึ่งนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พามาชมกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราก็จะพา เพื่อนๆนะครับ มาชม หมูสัญจร นะครับกันอีกนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปที่ไหน ยังไงนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆก็ ติดตามดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็ได้นะแต่ว่า